นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าราคาจะเล่นกับเทรนด์ไหนนะครับก็ยังให้น้ำหนักว่า เป็นไปในทิศทางขาลงนะครับแต่อาจจะมีการพักฐานก่อนสักวัน2วันนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามดูครับว่ามีจังหวะที่จะ follow ตรงไหนกันบ้างนะครับมาดูกันในส่วนของ UJ นะครับ UJ sideway ในกรอบแคบตรงนี้ครับ ขออภัยครับก่อนไปดูกรอบแคบนะครับเปิดภาพใหญ่กันก่อนสักนิดนึงนะครับภาพใหญ่ sideway อยู่ในกรอบใหญ่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นลักษณะของ sideway up นะครับหลังจากที่ราคา ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 9 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ค่าเงินหรือ Forex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับหรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มจะอยู่ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ดีกว่าครับมาเริ่มกันที่ในส่วนของ EU นะครับ EU แนวโน้มหลักนะครับต้องมองแนวโน้มหลักก่อนนะครับแนวโน้มหลักยังเป็น sideway down นะครับทีนี้ในรูปแบบ sideway down ตรงนี้ยังมองว่าคือก็ยังให้น้ำหนักไปในทางลงมากกว่านะครับเพราะนั้นเราต้องหาจุดกลับตัวถูกไหมครับคาดว่าจะกลับตัวตรงไหนนะครับโดยที่ตอนนี้จุดกลับตัวมองไว้3จุดนะครับ3ระดับราคานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ราคาตั้งเทรนขึ้นมานะครับจากโซนที่เป็นโซนกลับตัวด้านล่างนะครับตั้งเทรนขึ้นมาเสร็จแล้วมีการหลุดเทรนเกิดขึ้นแล้วครับนะเพราะนั้นคาดว่าจุดนี้ จะต้องคอยติดตามนะครับว่าในต้านตัวนี้จะมีโอกาสที่จะเอาอยู่นะครับหรือมีโอกาสเล่นกับเทรนนี้เลยนะครับถ้าเล่นกับเทรนนี้เลย มีโอกาสวิ่งจนหลุดเทรนได้นะครับต้องตามตรงนี้ให้ดีนะครับมีโอกาสวิ่งและหลุดเทรนด้านล่างลงมาได้เลยนะครับแล้วเปลี่ยนกรอบในการเล่นนะครับแล้วก็จะหลุดออกจากโซน sideway นะครับมีโอกาสวิ่งเป็น strong trend ลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอดูการยกตัวขึ้นมาครับถ้ายกตัวแล้วติด แค่เส้นนี้เส้นสีเหลืองนะครับมีโอกาสลง ไปเล่นด้านล่างแล้วหลุด sideway นะครับแล้ววิ่งเป็น strong trend ในระดับ week นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาขึ้นมาทดสอบเส้นแดงครับ ก็ยังมีโอกาสที่เป็นลักษณะของแค่ sideway ลงมานะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงมาบ้างเล็กน้อยตามกรอบ sideway ครับแล้วก็มีโอกาสยกตัวกลับขึ้นมานะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าราคาจะเล่นกับเทรนด์ไหนนะครับก็ยังให้น้ำหนักว่า เป็นไปในทิศทางขาลงนะครับแต่อาจจะมีการพักฐานก่อนสักวัน2วันนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามดูครับว่ามีจังหวะที่จะ follow ตรงไหนกันบ้างนะครับมาดูกันในส่วนของ UJ นะครับ UJ sideway ในกรอบแคบตรงนี้ครับ ขออภัยครับก่อนไปดูกรอบแคบนะครับเปิดภาพใหญ่กันก่อนสักนิดนึงนะครับภาพใหญ่ sideway อยู่ในกรอบใหญ่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นลักษณะของ sideway up นะครับหลังจากที่ราคาลงมาทดสอบนะครับที่เราติดตามกันมานะครับมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ครับถ้าเกิดมองกรอบหลักก็จะอยู่ในโซนตรงนี้นะครับที่ sideway อยู่เพราะนั้น ตอนนี้ หาจังหวะเล่นในกรอบครับกรอบบนกรอบล่างหาจังหวะกรอบล่างหาจังหวะเข้าซื้อได้ครับกรอบบนหาจังหวะแต่ถ้าเกิดหลุดโซนด้านบนขึ้นไปก็ต้อง SL ออกนะครับแล้วก็เล่นในกรอบกันไปก่อนนะครับจนกว่าราคาจะเลือกทางนะครับเลือกทางไหนแล้วก็หนีกันออกมาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ UJ นะครับมาดูกันในส่วนของ GJ ครับ GJ ราคา sideway ในกรอบที่ค่อนข้างกว้างเลยเป็นลักษณะ sideway down ลงมาแบบนี้ นะครับราคา sideway down ลงมาแต่ว่าก็เริ่มมองครับว่า มัน sideway มานานละบวกกับเทรนหลักนะครับขอดูเทรนหลักนิดนึงนะครับเทรนหลักยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแต่เป็นการ sideway เล่นในกรอบเล็ก นะครับตัวนี้ เพราะนั้นถ้าราคาหลุดกรอบตรงนี้ออกมาครับมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งยาวได้นะครับซึ่งเป้าหมายอยู่ที่156นะครับตอนนี้ก็พยายามหาเทรนที่จะพาหลุดขึ้นมาอยู่นะครับแต่ว่ามีการเบรกออกมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นการเบรกออกมามีสัญญาณว่า มันไปไม่ได้ในรอบนี้นะครับแต่อาจจะลงมาพักเท่านี้แล้วกลับขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องตามดูครับว่าในการลงมาเนี่ยราคาจะเล่นในรอบลงแบบไหนนะครับอาจจะลงมาติดเท่านี้หรือกลับลงมาเล่นด้านล่างเลยหรือจะเล่นเทรนนี้เปลี่ยน megatrend เลย เป็นไปได้ทั้งสิ้นครับเพราะนั้นต้องติดตามครับว่าเทรนที่เล่นกับตรงนี้จะพาลงมายาวแค่ไหนนะครับหรือพักแค่ครึ่งเดียว แล้วไปก็ได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามนะครับแต่สำหรับขา buy นะครับรอหลุดดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดขา sell ก็เล่นลุ้นกับกรอบนี้ลงมานะครับ ทั้งสองมุมครับ มาดูในส่วนของ GA นะครับเป็นปอนออสนะครับปอนออสผมคาดว่าราคาจะเล่นกับกรอบนี้นะครับแล้วเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับซึ่งอย่างที่ได้ติดตามกันอยู่ครับว่าปอนออสเนี่ยแล้วขึ้นมาโดยตลอดครับตอนนี้ราคาปอนออสพักตัวนะครับเพราะนั้นพักตัวจากไหนครับจากเทรนใหญ่ตัวนี้เพราะนั้นการพักฐานลงมาก็ต้องมาหาฐานครับถูกไหม เพราะนั้นอันนี้ขึ้นมา wave หนึ่งพัก wave หนึ่งก็ต้องมาดูครับว่าพัก wave นี้เนี่ยแล้วจะหลุดกลับขึ้นมาตรงไหน เพราะฉะนั้นเวลาลงมาพักมันอาจจะลงมาแบบนี้ครับแล้วพัก sideway แบบนี้เห็นไหมครับจังหวะที่เบรกเราก็มาหาจังหวะเบรกแบบนี้แหละครับแล้วเข้านะครับเพราะนั้นอาจจะ sideway กรอบนี้ครับแล้วเบรกตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้นะครับแต่ว่าราคาเดินมาค่อนข้างไกลพอสมควรแล้วเพราะนั้นระวังนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยน megatrend ได้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของปอนด์ออสนะครับมาดูกันในส่วนออสนิวซีแลนด์ครับ ออสนิวซีแลนด์ผมมองว่ายังเป็นทิศทางของการลงอยู่นะครับตอนนี้ราคาเล่นกับเทรนด์นี้อยู่นะครับเพราะนั้น ใครที่เล่นสั้นอาจจะลงมาเล่นย่อยลงมาในเทรนด์ย่อยๆแบบนี้นะครับแต่ว่าการทดสอบล่าสุดมันเล่นกับเทรนด์นี้นะครับเพราะนั้นอาจจะรอราคายกขึ้นมาแล้วค่อยหาจังหวะ short จะดีกว่านะครับถามว่าส่วน buy ดีไหมไม่ดีครับเพราะราคาเป็น strong trend นะครับควรรอยกแล้ว short จะดีกว่านะครับ แล้วก็เก็บเป็นรอบเป็นรอบกันไปนะครับแล้วแต่กลยุทธ์นะครับอันนี้แล้วแต่กลยุทธ์นะมาดูกันในส่วนของออสนิวซีแลนด์นะครับ ออสนิวซีแลนด์คาดว่าราคาจะเล่นกับกรอบนี้ครับ นะแล้วก็พาลงมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ตัว megatrend ผมต้องพาไปดูในภาพของ week เลยนะครับว่า ตัว week เองนะครับจุดที่เรากำลัง follow trend กันอยู่เนี่ยผมบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์ด้วยซ้ำนะครับที่ผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์เนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีครับตรงนี้เป็นเทรนด์หลักนะครับตรงนี้เป็นเทรนด์หลักแนวโน้มหลักราคามีการพักตัวขึ้นมาครับ ก่อนหน้านี้ก็พักตัวขึ้นมาครับในช่วงประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาพักตัวครับ นะแล้วราคากำลังจะเดินตามเทรนด์หลักอีกครั้งหนึ่งนะครับมีความน่าจะเป็นที่จะเดินตามเทรนด์หลักค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น ติดตามครับว่าในเทรนด์ที่ผมวางให้เมื่อสักครู่นี้ถ้าราคายังเดินกับเทรนด์นี้ลงไปเรื่อยๆครับ เดินกับเทรนด์นี้ลงไปเรื่อยๆนะครับยังไม่เบรกขึ้นมามีโอกาสครับที่จะพาราคาลงลึกนะครับลงลึกเป้าหมายอยู่บริเวณ นะครับราคาการลงมันก็จะเดินกันอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ขอวางระยะนิดหนึ่งนะครับ ระยะเป้าหมายคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆ1516แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆนะครับเอาตัวเลขกลมๆแล้วกัน 1.6 ครับ อันนี้คือรอบใหญ่ เพราะนั้น เรายังสามารถไล่ไปได้เรื่อยๆครับถึง 1.6 นะแล้วเวลามันวิ่งนะครับสังเกตดูให้ดีครับเวลามันวิ่งมันลงค่อนข้างแรงมันลงอย่างเดียวครับตั้งหน้าตั้งตาลงอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นเผลอๆดีไม่ดีเทรนที่เราเล่นกันอยู่เมื่อสักครู่นะครับที่เราให้ดูกันเนี่ยดูว่าเอ้ยจะค่อนข้างชันไปหรือเปล่าเล่นแบบนี้ลงไปเนี่ยเผลอๆมันแรงกว่านั้นด้วยครับคือกระชากลงเห็นไหมครับเนี่ยกระชากลงอันนี้คือพฤติกรรมของมันโดยปกตินะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามดูครับว่า ถ้าราคาหลุด low ลงมาด้านล่างนะครับหลุด low ลงมาด้านล่างแบบนี้อาจจะต้องไปเล่นกับเทรนด์4ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำแล้วลากยาวๆแบบนี้ครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับสำหรับออสนิวซีแลนด์เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามนะครับก็สำหรับวันนี้ใครชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเรานะครับก็แอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ที่ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับหรือใครที่รับชมผ่านทาง YouTube นะครับก็เดี๋ยวก็ ทักคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับมีคำถามมีข้อสงสัยหรือสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ท่านที่รับชมทาง YouTube ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมกันครับขอบคุณครับ